Weapons activated.
ในซีรีส์เกม KartRider เนี่ยนะครับทุกคนรู้กันดีว่าการออกตัวให้เร็ว คือการกดสตาร์ทกดออกตัวพร้อมกับสัญญาณไฟเขียวนะ รถจะพุ่งไปข้างหน้านะ ดูตัวอย่าง กดแน่นะ กดพร้อมสัญญาณไฟเขียว มันจะเป็นแบบตึงตึงตึงกดอย่างเงี้ยนะ ตึงตึงตึงกดเนี่ยนะ กดพร้อมสัญญาณ go หรือสัญญาณไฟเขียวเนี่ยนะ อันนี้ผิดนะ ถ้าเป็นเกม KartRider Drift เนี่ย จะมีการออกตัวที่แรงกว่านี้นะ เขาเรียก Perfect Start นะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นไง ไอเงาข้างซ้ายว่าออกตัวแรงแล้วนะ แต่อันนี้แรงกว่านะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึง พุ่งเหมือนกันแต่พุ่งแรงกว่าเยอะเลยนะ มันทำยังไงเดี๋ยวจะอธิบายประกอบครับ ในแบบแรกเราจะออกตัวพร้อมสัญญาณไฟเขียวเป๊ะๆใช่ไหม แต่แบบ Perfect Start ครับ เราจะออกตัวหลังไฟเขียวนิดนึงนะดู โกไปนิดนึงแล้วค่อยกดตามหลังสั้นๆนะ มันจะเป็นแบบตึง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 กดเงี้ยนะ ตึงกดนะ ไม่ได้กดพร้อมตึงสุดท้ายนะ ตึง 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 ตึงกด กดตามหลังมานิดนึงนะ แบบเร็วมากนะ แต่ว่าอย่าพร้อมกันนะ ต้องตามหลังนะ มองแทบจะไม่ทันเลย ดูความเร็วปกติครับ ตึง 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 ตึงกด เดี๋ยววนใหม่หลายๆรอบจะได้จำจังหวะได้ ตึง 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 ตึงกด ตึง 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 ตึงกด ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบความเร็วในแต่ละแบบกันบ้างครับ แบบแรกผมจะไม่กดอะไรเลยนะ ปล่อยจอยเลยนะ อันนี้ปล่อยจอยนะ นี่นะ ปล่อยจอย รถก็จะไปอย่างนี้ ต่อไปเป็นการออกตัวแบบปกติที่กดสตาร์ทพร้อมไฟเขียวนะ ก็จะเท่านี้นะ ประมาณ 160 อะไรประมาณนี้ นี่คือแบบปกติ ต่อไปแบบ Perfect Start ที่สอนไปวันนี้ พุ่งเลยในแบสซี่ออกเสียงร้องด้วยนะ นี่คือทำถูกนะ ถ้าแบสซี่ร้องเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าชื่นชอบเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กด Thank you ให้ผมด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนขอตัวไปฝึกต่อแล้ว บ๊ายบาย